ก่อนที่จะปลูกแม่มะลิซ้อนก็จะไปเก็บเกี่ยวขมิ้นชันให้ดูนะคะ ขมิ้นชันมีอายุการเก็บเกี่ยว 8-9 เดือน นี่เห็นไหมคะ ต้นของขมิ้นชันหมอบหมดแล้วค่ะ ต้นเป็นสีน้ำตาลใบก็เป็นสีน้ำตาลนะคะ กระถางนี้จะตัดใบออกนะคะ ตัดใบสีน้ำตาลออกเนี่ยปล่อยทิ้งไว้ครบปีจนเขางอกขึ้นมาใหม่ นี่เห็นไหมคะ ขมิ้นชันถ้าเราปลูกใหม่ๆเนี่ยเขาจะแตกยอดออกมาเหมือนกระถางนี้แหละค่ะ ก็จะคว่ำกระถาง 5 นิ้วกับกระถาง 1.5 ลิตรนะคะสำหรับกระถาง 8 นิ้วนี้เก็บไว้ให้เขาเจริญเติบโตเอาไปเก็บเกี่ยวปีหน้าค่ะ เพราะว่ากระถาง 8 นิ้วได้งอกต้นใหม่ขึ้นมาแล้วนะคะ ก็ปล่อยเลยเพียงแต่เติมดินเท่านั้นค่ะ เนี่ยกระถางขวดน้ำ 1.5 ลิตรนะคะ แม่มะลิซ้อนได้ปลูกโดยการนำขวดน้ำ 1.5 ลิตรมาตัดครึ่ง แล้วก็ลองทดลองปลูกขมิ้นชันลงไป ก็ลงหัวได้ดีมาก หัวแน่นหัวตึมเลยค่ะ ดินจากที่เป็นดินร่วนก็เหมือนดินจะแน่น เพราะว่าเราปลูกมาจนครบ1 ปีแล้วนะคะ เนี่ยดินแน่นมาก แล้วก็เป็นหัวเยอะมากเลยค่ะ กระถางที่คว่ำออกก็ไม่ทิ้งนะคะ จะนำมาปลูกใหม่เลยค่ะ นี่เห็นไหมคะ ไม่คือสภาพกระถางจะทนมาก เพราะว่าเป็นขวดน้ำ 1.5 ลิตร นี่แง่งนะคะ นี่เง่า เดี๋ยวจะเก็บทั้งเง่าทั้งแง่ง ใส่กระถางขวดน้ำ 1.5 ลิตรให้ FC ดูนี่เห็นไหมคะ ทั้งเง่าทั้งแง่งนะคะ นี่เขาเรียกว่าเง่าเนี่ย นี่เล็กๆนี่เขาเรียกว่าแง่ง เง่านี้จะเป็นรูปดีๆ คล้ายๆรูปไข่นะคะ แง่งก็จะเป็นแง่งนี่เห็นไหมคะ แง่งเล็กๆนะคะ ที่หักออกมาเพราะว่าแน่นมากเห็นไหมคะ เต็มกระถางขวดน้ำ 1.5 ลิตรเลยค่ะ ดกมากนะคะ หัวเยอะมากนี่เห็นไหมคะ กระถาง 5 นิ้วนี้หัวขมิ้นชันทะลุออกนอกกระถางเลยค่ะ แล้วดินก็แน่นมาก เดี๋ยวตบนะคะ ตบหนักๆ เพื่อให้ดินร่อนออกจากกระถาง นี่ออกมาแล้ว นี่เห็นไหมคะ ทั้งเง่าทั้งแง่ง ติดอยู่ตรงรูกระถางเลยค่ะ หัวเยอะมากเลยค่ะ แง่งใหญ่ๆเลยเนี่ยแง่ง เวลาปลูกนะคะ เราใช้แง่งปลูกก็ได้ หรือว่าจะใช้เง่าปลูกก็ได้ เนี่ยก็ได้เยอะนะคะ นี่จะเป็นเง่าของขมิ้นนะคะ แล้วที่ที่แม่มะลิซ้อนหักออกเนี่ยจะเป็นแง่งค่ะสำหรับขมิ้นชันที่เก็บเกี่ยวแล้วนะคะ ก็จะล้างน้ำให้สะอาด แล้วก็ใส่กระจาดวางไว้ในอุณหภูมิห้องที่ในร่มในอุณหภูมิห้องก็ออกเป็นลักษณะนี้ค่ะ